โอ้ มึงคือยางไปสังสันมึงถอยมาบ่ได้บ่
ไปได้อยู่
สุราษฎร์ หากออกไม่เที่ยวแล้ว เอาเสามาเลย เสาซอยกัน
มือจับมือไป เอาลูกสิเก็บเราบ่นี้
เก็บตัว
เก็บตัวร่องเบาเสือ ให้ตับร่องเสาดิ เอา ซอยกันเสามันคำแล้ว
เฮ้ยมึงต้องอยู่ละ
ติดตีนกู
เอาซอยกันสาว มื้อนี้เขาทดสอบเบาเสือ
เอาเรื่องอยู่ เอ้ยอย่าดึงเร็วหลาย
โอ้ยมึงก็ดึงสั่นเนาะ
รถสาวมันบ่ไหว
กูกระเสาบ่ไหวคือ
อ้าวคุย
ทดสอบเบาลมหนาวเฉพาะกิจ
โอ้
คนยางอะไร
มึงจับเข้ามันให้ได้นะ
เมื่อย เมื่อย
วางกูสิจับได้เนาะ เอาลงฝากโรงเรียน
ได้
พอได้อยู่
เดี๋ยวลุงเปรมนะสาวลุงเองสาวมาใกล้ๆเพราะหอดแค่เสียกเหลียง เอาแค่หอดเสียกเหลียงละ
เอามาเบิดหล่นเฮาโอ้ ไอ้อยู่ได้ลุงเปรม เขามันสิโตให้คนนึงจับแล่นแล่นไปจับแล้วก็แล่น
ทีมงานสาวเสียก <laughs>
มันหนักกว่าเลย เบาแห้ง
ทีมงานสาวเสียกเบาครับ โอ้เริ่มตั้งเต็มข้อแล้ว
เริ่มเห็นแล้ว
เอาแค่หอดเสียกเหลียงเด้อเดี๋ยวลุงเปรมมาลุงเอง
มันก็สิบ่ติดลมแล้วลุงเปรมมันก็สิ
เออ
ลงมาเลย
เอา
ไป
ทบตับ
ปั๊บ
รับช่วงต่อ มา
ลุงเปรมจับเข้าบ่มัน
ลองจับเข้าลองยาวเข้าดีกว่า
ตามดิโอ
ไม่ต้องกลางมากหรอก
เห็นว่าวบ่
แมงว่าโคตรใสอ่ะจะเบิ่ง
ไปจัด วาดลายธงชาติไปไหม
ก็ เคยเจ็บคอหรอวะ
มาเจ็บเรื่องมึง แม่ง เซียนจริงจับเขาครับ
ไม่เซียนจับไม่ได้นะนี่เขามันนี่ ไหวยังไม่ได้ล่างนี่ดิ
ตั้งตอนกินขาก็ได้ตัวโอ
เอ้ย เห็นว่าชัดบ่ปั๊บ
เห็นสัตว์เห็นสัตว์เจ้ามาเบิ่งที่ล่ะ โคตรสัตว์อ่ะ
ชัดเลย
ผมเป็นสีแดงเป็นน้ำวาวอะไรได้นี่
ไปน้ำวาวอะไรเด้ โตบ่แม่นเล่นเล่นเด้นี่ เล่นน้ำมันบ่ได้เด้นี่
ตึก
เออ
พอยังลูก